สวัสดีค่ะ สาวศรีสะเกษมื้อนี้นะคะ มาแกะกระเทียมสู่เบิ่งพี่น้องจ๋า กระเทียมค่ะ กระเทียมนะคะ กระเทียมสิแกะไปเฮ็ดหยัง สิแกะไปปลูกพี่น้องจ๋านะคะ ศรีสะเกษก็สิขึ้นชื่อเรื่องหอมกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยจะแกะกระเทียมไปปลูกค่ะ ไปลงปลูกนะคะ ปลูกกระเทียมกินเองเด้อ บ้านอุ้ยเด้อ บ้านอุ้ยจะปลูกกระเทียมกินเองค่ะพี่น้องคะ ก็เลยต้องแกะกระเทียม แกะกลีบกระเทียมเด้อพี่น้อง เพื่อที่จะเลือกหรือว่าคัดเอากลีบที่มันใหญ่ๆ นี่หัวกระเทียมจ้ะ นี่หัวกระเทียมนะทุกคน แล้วก็แกะเปลือกออก แล้วก็แกะเปลือกออกนะคะทุกคน แกะเปลือกออกนะคะ แกะเปลือกออก แล้วก็แกะเป็นกลีบๆแบบนี้นะคะ ให้เหลือเป็นกลีบๆแบบนี้ เพื่อที่จะไปลงปลูกในดินนะคะ เพราะว่าอันช่วงนี้มันจะเป็นช่วงฤดูกาลของการปลูกกระเทียมแล้วนะคะ กระเทียมนี่คือ 1 ปีจะปลูกแค่ครั้งเดียว แล้วก็จะเก็บไว้กินได้ทั้งปีเด้อพี่น้องเด้อ ไว้ทั้งปีเด้อค่ะทุกคนเด้อ ออกัสเฮ็ดอะไร นี่ค่ะ ก็แกะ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 ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องจ๋า คัดเอาเฉพาะกลีบใหญ่ๆนะคะ นี่จ้ะ นี่เลยแบบนี้เลยนะคะ มือใหม่หัดถ่ายนะคะ ทุกคนค่ะ จังใดกะ ผู้ใดมีคำแนะนำดีๆกะ แนะนำมาได้เด้อค่ะเด้อ ใส่กล้องมือถือถ่ายค่ะพี่น้องค่ะ บ่เคยเฮ็ดมาก่อนค่ะ อยากลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ อยากลองเฮ็ดเบิ่ง อยากลองเล่นเบิ่งม่วนๆ บ่ได้คาดหวังอิหยังหลายค่ะ เพราะว่าเจ้าของบ่ได้เก่ง เจ้าของบ่แม่นยูทูบเบอร์นะคะ เป็นแค่คนธรรมดา อยากลองถ่ายเบิ่งค่ะ เป็นคนชอบลงคลิป อยากลงคลิปนั่นคลิปนี้ คลิปประจำวันนี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะ บ่ได้มีคอนเทนต์อิหยังที่เด็ดๆดีๆนะคะ คือจั่งคนอื่นๆเพิ่นดอกค่ะ ทุกคนค่ะ ก็เป็นชีวิตประจำวันที่เฮาเฮ็ดอยู่ทุกมื้อนี่แหละค่ะ ให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งนะคะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้มือใหม่หัดถ่ายแหน่เด้อค่ะเด้อ อันใดบ่ดีติชมมาได้นะคะทุกคน สำหรับมื้อนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ